ได้อยู่อาจจะอยู่กินคำแซ่บๆให้พี่น้องดูได้ กินคำแซ่บๆให้น้องดูไง
เอา
เอายายกินร้อนได้เนาะตักเด้อ ตักสดตักสด
โอ้ยมัน อืม ปีนึงไม่เคยเจอกันสักที แต่นายเฮ็ดเด้อ เฮ็ดน่ะ
เจอ เจอคนไทยหลายๆอยู่พี่น้องแม่มาถูกกินอาหารกันนั่งเขาก็เยอะแหละ เจ๊จ้ะ
ระหว่างทางที่ไปยักตา ทางสนามบินจ้ะ นัดกับเพื่อนไว้แล้วก็ไปเอ สั่งจองเวลาตัดแว่นตาดา นี่คือป่าเฮ็ดย่าดาวเด้อจ้ะ แต่ตอนนี้ก็มันก็มีเฮ็ดหน่อยแต่ว่าก็พอได้อัน ไปถึงมีแต่หิมะ ตอนนี้เวลาก็ เอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีจ้ะนี่คือเวลานอร์เวย์ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนจาก เวลาเลย นี่จะประมาณนี้แหละ จ้ะสวัสดีจ้ะทุกคน นี่แหละกำลังจะเดินทางไปแล้วก็นัดเพื่อนไว้ดาแล้วก็จะไป ตัดแว่นตาดาจ้ะ สายตาไม่นั่นนี่เป็นภูมิแพ้เด็ก โอเคนะจ๊ะ ตอนนี้ใกล้ยิดนั่นแหละ โชเฟอร์มาสองปู่ย่าคือเก่า <laughs> ไปไหนก็ไปสองคนต้องลองต้องลอง ถึงทางแยกที่เข้าไป อยากตาทางนี้ไปทางตรงไปสนามบินแล้วข้ามฟากไปอีกเกาะหน่อยนึงทางนู้น ที่ทางนี้ก็จี เข้าไปห้างยักษ์ตา ลัดสนามบินได้เหมือนกันแหละ โอเคจ้ะ ตอนนี้ก็ถ่ายดูอีกนิดนึงก็ถึงยักษ์ตาจ้ะมีแต่หิมะแล้วก็ถ่ายดูพี่น้องวนงามๆนี่ตอนนี้ก็ถึงยักษ์ตาแล้วยักษ์ตาอยู่นี่จ้ะ อันนี้ก็ทางไปตรงๆไปนู่นกับสนามบินเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็พิธห้างห้างน้อยดอกกลางค่า ห้างใหญ่ยักษ์ตาอยู่นี่จ้ะก็โคแอน โอเคนะ รถเมล์ก็มาจอดพอดีให้ผู้โดยสารลงเข้าห้าง คนทำงานหนึ่งก็เลิกงานหนึ่ง นี่ นี่ จ้ะ มันอยู่รถกันนี่จ้ะ วิบเลี้ยว ชูบ เขาไปทุนห้างแหละ เขาไปหาที่จอดรถก่อนจะขึ้นไปห้าง มันจะเป็นนู่นทะลุไปนู่นน้ำบนก็เป็นห้าง บนนี้ทางนั้นก็ หมดอุโมงค์ไปโคแอนแล้วก็ไปหาจอดตั้ง ที่จอดรถอีกหมองนึงคือกัน นี่จะจิประมาณนี้ที่หาจอดรถหลายด้านอยู่ โอเคเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เราก็ลงรถแล้วคุณปู่เอารถไปจอด ยาก็เดินรอในห้าง เดินรอเดินรอ ผู้บ่าวยิ้มให้ เอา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 ดู จ้ะ กำลังขึ้นไป นี่ยาเขามาขึ้นมา บนนี้รอคุณปู่มา รอคุณปู่ขึ้นมาจ้ะ ขึ้นมาตั้งลิฟต์นี่ จะรีบขึ้นมาเมื่อกี้ รอคุณปู่มาก่อน ปู่ไปหาจอดรถอย่าเดินรอ เดินรอ วันเขาไปซื้อของในนี่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป ร้านตัดแว่นจ้ะ เดินไป คุณปู่มาแหละ ตอนนี้ อยากมาถึงร้านตัดแว่นตาจ้ะต้องเวลาไว้เด้อจ้ะนี่ตั้ง ขอตัวไป เออตัดแว่นตาตามนัดกันจ้ะโอเคเนาะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวจากเอ
ปู่เดินเข้าไปแล้ว
อ่านแว่นแล้วจ้ะแล้วตอนนี้เราก็จะไปหาเพื่อนด้วยจ้ะเด้อแล้วก็ซื้ออาหารไทยให้คุณปู่กลับบ้านก่อนยาก็จะไปหาเพื่อน พาชวนนัดกับเพื่อนไว้จะไปซื้อเดินซื้อของ เกเนาะจ้ะ
สวัสดีจ้า
จ้า
แต่ว่าไม่ได้ไปใส่ก็จะมันเองก็จะอัดออก
เออดีดี
แต่ไม่ใส่ก็ได้เออจะไปถูกก็ มาก็จะอิ๋วจากพี่น้องวันนี้
อันนี้น้องมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อือหือ มากินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าจ้ะเย็นแหละยายอิ๋วเป่าให้ วันนี้วันนี้มันออกนอกบ้านเด้อมากินร้านอาหารไทยประมาณคนหลายอยู่จ้ะ นี่แค่นี้เด้อจ้ะคนหลาย กินต่อตาอิ๋วอาจารย์อิ๋วกินคำแซ่บๆให้พี่น้องดูดัง กินคำแซ่บๆให้น้องดูไง
เอา
อ้าวยายกินร้อนได้เนาะตักเด้อ ตักสดตักสด
โอ้ยมัน อืม
เฮ้จ้ะ อยู่รอบนอกอ่ะยายอยู่บอก
น้องมาเลี้ยงอืม ปีนึงไม่เคยเจอกันสักที แต่นายเฮ็ดเด้อ เจ๊เฮ็ดน่ะ
เจอเจอคนไทยละหลายอยู่พี่น้องแม่มาถูกกินอาหารยานังเกาก็เยอะแหละ โอเคจ้ะเดี๋ยวไปดูตอนต่อไป
รถติดรถติด แงกเลย รถติดรถติด รถติดรถ นั่นไปไม่ได้ ไม่เป็นไร นี่คันบ่ได้นั่น อันจะ bussen problem อะ Eller busstopp. Det är så på bussen.
Kan vara.
อ่าหาไอ้ ทักตู้อะไรนู้นอันก็ไม่ยันปันสิ Fordi bussen stopper. ติดติด รถบัส Kan kjøre forbi. Eller kan ikke.
Vänta lite. Kom, men må vänta.
อือฮึ เที่ยงวันรถติด รถติดจ้า เป็นแผลปังแผล เอาแซง Bussproblem sikkert. รถบัสมีปัญหา ป่าเฮ็ดยาดาวไปหมดแล้ว มีแต่หิมะเด้อพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้ก็ป่าไอ้นั่นมาแล้ว สองข้างทางมีแต่หิมะเต็มอยู่นี่ มีแต่หิมะเลยจ้ะ นอร์เวย์ทางเหนือบ้านยาดาว เอ้ยนะ สู้ๆ หนาวจะตายอยู่แล้วอ่ะ ไปห้างมาจากห้างอีกข้างสนามบินห้าง ใหญ่ห้างดัง ไปทำธุระกลับมาแหละ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เด้อจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าชอบไหมจ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆย่าดาวจะได้เอาหิมะมาฝากคือเรื่องเมืองหิมะนี่มีแต่หิมะนี่สองฝั่งทางนี่ นี่มีแต่หิมะจ้ะโอเคจ้ะถ้าชอบก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆย่าดาวจะได้มาอัปเดตให้ดูเนาะจ้ะเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ นี่แหละประมาณนี้จ้ะ